สวัสดีเพื่อนๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นไกด์สำหรับใครที่อยากร่วมกิจกรรมแบบสายประหยัดนะ ว่าเราจะลดราคาทุกอย่างได้ยังไงบ้าง โอเคขั้นแรกไปดูกันก่อนครับ ที่ store เนี่ย เวลาที่เรามีเหรียญ ชิ้นนี้เนี่ยครบ 10 อันเนี่ยเราจะได้ส่วนลด 280 บาทนะครับ ซึ่งสายฟรีเนี่ยก็ได้เหรียญนี้เหมือนกัน ก็ถ้าเรามองมุมนี้นะครับ ก็คือตาม map เนี่ยเราทำ quest ไปเรื่อยถูกป่ะเล่นฟรีๆไปก่อนนะครับ แล้วเราจะได้เหรียญพวกนี้เว้ยเนี่ยตาม map เนี่ยอันนี้นะครับ ตรงนี้ แล้วทางขวาตรงนี้นะครับ เห็นปะ ไอเหรียญพวกนี้เนี่ยครบ 10 อันแล้วจะได้ลด 280 ถูกปะ ซึ่งมันบอกว่ามันลดของใน shop นะครับใน CrownFall Store นะ ซึ่งแพ็คนี้ก็อยู่ด้วยฉะนั้นแล้วถ้าเราเคลียร์ทุกอย่างครบแล้วถูกปะ เคลียร์ทุกอย่างครบปุ๊บได้เหรียญมาครบ 10 อันละเรามาซื้อชิ้นนี้ต่อครับมาซื้อกระเป๋าอันนี้นะ ลดจาก 520เนี่ยลดไป 280 นะครับเหลือเท่าไหร่อะ240 เนาะซื้อมาปุ๊บแล้วเดี๋ยวเราไปเคลียร์ quest ต่อได้นะครับมันก็จะได้เหรียญเพิ่มมาอีกเท่าไหร่เนี่ย อีก 10 เหรียญครับ จาก 15 เหรียญที่เป็นของสายฟรีนะอีก 10 เหรียญก็เอามาลดราคาได้อีกเอามาลดพวก Arcana หรือว่ากล่องที่เราอยากได้นะแล้วเวลาที่ map อื่นมันเปิดนะเห็นว่าตรงนี้จะเห็นขึ้นเป็น X 1 ถูกป่ะส่วน X 2 X 3 X 4เนี่ยมันก็จะเป็น map อย่างนี้อีกครับมีส่วนลดราคาให้เราได้ใช้อีกนะก็เราก็เก็บพวกนี้เนี่ยไปลดราคาอีกต่อได้เรื่อยๆนะครับผมไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไร X 1 X 2เนี่ยมันจะให้เราซื้อเจ้ากระเป๋านี้เพิ่มไหมนะ แต่คิดว่าน่าจะไม่เลยครับไม่รู้ว่าวาวจะน่าเลือดแค่ไหนนะแต่ไม่ควรจะเก็บเพิ่มนะเอาจริงๆแล้ว ก็ Act ต่อๆไปเนี่ยเราก็เก็บเหรียญพวกนี้มาลดราคาต่อได้อีกนะครับ เอามาลดราคาพวก skin ที่เราอยากได้หรือกล่องอะไรพวกนี้เนาะ อีกอย่างหนึ่งไม่รู้ว่าอีเวนต์ใหม่ๆตอนมาเนี่ยมันจะมีของขายเราเพิ่มอีกไหมนะซึ่งผมคิดว่าการตลาดเนี่ยมันควรจะมีขายเพิ่มอยู่แล้วเนาะอาจจะเป็น skin map อะไรพวกนี้blah blah blah เนาะฉะนั้นแล้วผมว่าซื้อไอ้กระเป๋านี้แล้วเล่นไปเรื่อยเนี่ยก็โอเคนะเอาไว้ใช้ตอน X2 X3 X4 ได้ด้วยนะครับโอเคก็ประมาณนี้คร่าวๆนะ